ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาเล่านะครับ แนวคิดนะครับ การลงทุนแบบหยอดกระปุกนะ <laughs> หยอดกระปุกไปเรื่อยๆนะครับ เริ่มต้นลงทุนนะครับ ก็ค่อยๆค่อยๆไปกันนะ ค่อยๆไปนะ ก็แนวคิดนี้นะครับ ก็จริงๆก็คือคล้ายๆการทำฟาร์มหุ้นปันผลนะครับ ก็แนวคิดก็ตามนี้เลยเนาะ อันดับแรกนะครับก็คือต้องมองการลงทุนให้เป็นระยะยาวก่อนนะ มองการลงทุนให้เป็นระยะยาวก่อนนะก็จริงๆจุดประสงค์ที่ผมทำเพจทำ channel เนี่ยก็คืออยากจะให้เพื่อนๆที่ติดตามเนี่ย สามารถที่จะคล้ายๆว่าเกษียณสุขนะครับ เพราะว่า ผมอะคนรุ่นผมประมาณสักจะ50แล้วอะครับ แต่ว่าคือคนรุ่นผมบางคนก็อายุเกิน50ก็มีนะครับ ที่เรียนมารุ่นเดียวกันนะ พวกเขาเรียกว่าอะไรนะ พวกซิ่วนะ <laughs> นะครับ ซิ่วเป็นภาษา ของเด็กมหาลัยอะว่าหมายความว่าย้ายคณะสอบใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อธิบายเผื่อคนไม่เข้าใจเนาะวันนี้เราคุยเดี๋ยวผมลืมเพิ่มเสียงนะครับ แป๊บหนึ่ง เผื่อว่าเสียงมันเบาไง ใช่ไหม ดังขึ้นนะครับ ดังขึ้น โอเค นะครับ ก็ พอมาถึงคนรุ่นผมเนี่ย ก็คือบางคนเนี่ยก็เรียกว่ารอดนะ จริงๆก็คืออาจจะเป็นคนส่วนหนึ่งเลยที่รอดนะครับ แต่ส่วนที่ดูแล้วอาจจะยังไม่รอดนะ ก็มีส่วนหนึ่งนะครับ ซึ่งก็เรียกว่าก็ไม่ได้น้อยนะครับ บางคนอาจจะแบบ ประสบปัญหาเรื่องด้านธุรกิจอะไรต่างๆ แต่บางคนก็เป็นพนักงานประจำหลายคนส่วนใหญ่เป็นพนักงานประจำนะครับ ซึ่งเรียกว่า ถ้าสมมุติต้องเกษียณตอนเนี้ยนะ ตอนประมาณสัก50เนี่ย ผมว่ายังไม่รอดนะ เพราะอะไร เพราะว่า ยังมีหนี้นะครับ ยังมีหนี้ แล้วก็เขาเรียกว่ายังไม่ถ้ากระแสเงินสดช่องทางที่สำคัญก็คือเป็นการทำงาน หรือว่าอาจจะเป็นช่องทางเดียว นะ ผมก็เลยคิดว่า ผมไม่อยากให้คนรุ่นหลังจากผมเนี่ย ตั้งแต่ Gen Y ลงไปนะครับ มาซ้ำรอยนะครับ ซ้ำรอยคนรุ่นผม ผมก็คือเป็นคนรุ่น Gen X นะ ผมก็เลยอยากจะเผยแพร่นะครับ แนวคิดการลงทุนนะครับ เพื่อที่จะ แล้วก็อยากจะใช้ท่าง่ายนะครับ เพราะว่าถ้ายากเนี่ย อย่างเซียนอย่างอะไรเงี้ยนะ เราก็อาจจะทำได้สำเร็จจริง แต่ว่าน้อยคนที่จะประสบความสำเร็จนะครับ แต่ว่าถ้าง่ายๆเนี่ย ผมเชื่อว่าใครๆก็ทำได้นะ คืออยู่ที่การตั้ง mindset ของเรานะ ใครๆก็ทำได้ ผมลงทุนมาตั้งแต่ปี 2010 นะ ตอนนี้ปี 2024 ทั้งหมด 14 ปี ผมลาออกมาในปี 2020 คือใช้เวลา 10 ปีในการที่ออกจากงานนะครับ แล้วผมออกจากงานเนี่ย ผมก็ไม่ได้ออกจากงานด้วยลักษณะที่ว่ามาเสี่ยงนะ ก็คือพอร์ตของตอนที่ออกจากงานเนี่ยมันสามารถที่จะ เลี้ยงชีพได้เลย นะครับแล้วเงินปันผลก็เยอะกว่า เงินปันผลที่ได้ เยอะกว่าเงินเดือนประจำนะครับ ไปประมาณหลายเท่านะครับซึ่งก็เรียกว่าออกมาสวยกันแล้วกันแล้วคุณภาพชีวิต ตอนที่ผมทำงานกับออกจากงานเนี่ย ผมออกจากงานคุณภาพชีวิตดีขึ้นนะครับเพราะว่าผม เปลี่ยนบ้านนะครับแล้วก็เปลี่ยนรถอะไรอย่างเงี้ย นะแล้วก็ทั้งหมดคือเป็นการซื้อเงินสดนะครับ ที่ทำแบบนี้ได้เพราะว่าผมยกความดีความชอบให้กับ หุ้นไทยนะแล้วก็ลูกผมก็ได้เรียนโรงเรียนที่ค่อนข้างดีนะครับ ไม่มีหนี้เลยหนี้เป็นศูนย์นะ กับหุ้นไทยนะครับผมปลดหนี้ปลดสินได้หมดเลยนะผมก็เลยคิดว่าผมอยากจะถ่ายทอด นะครับให้ทุกคนเนี่ยคือถ้าสมมุติว่าคนที่ฟังผมรวยขึ้น ใช่ไหมผมก็ เรียกว่าอะไรผมก็ไม่ได้เสียหายอะไรอะ <laughs> จริงไหม ใช่ไหมจริงป่ะลองคิดตามนะครับถ้าสมมุติว่าท่านผู้ฟังมาฟังผมแล้วร่ำรวยขึ้นหรือว่าสุขภาพไม่ถึงขั้นร่ำรวยก็ได้อาจจะสุขภาพทางการเงินดีขึ้น ผมก็ไม่เสียอะไรเลยนะครับแล้วมันก็จะดีกับสังคมด้วยคือสังคมก็จะมีคนที่ ประสบปัญหาทางการเงินลดลงนะครับ คนรอบข้างก็จะดีนะสถาบันครอบครัวก็จะบางทีครอบครัวอาจจะมีปัญหาเรื่องเงินทองเนี่ยแหละเนาะ นะครับก็เลยอาจจะเป็นปัญหา แล้วก็คือทุกอย่างมันก็จะดีกันแล้วกันนะครับไม่ว่าเราจะสุขภาพร่างกายอะไรความเครียดความตึงเครียดก็จะลดลงนะมากกว่าคนที่มีหนี้นะ คนที่มีหนี้ก็อาจจะ เหนื่อยหน่อยนะครับอันนี้เป็นนายแว่น Talk นะผมลืมบอกว่าเป็นนายแว่น Talk ไปเดี๋ยวก่อนจะเข้าเนื้อหาเต็มๆนะ ผมขออนุญาต tie-in นิดนึงนะครับ อยากจะสนับสนุนเพจสนับสนุน channel นะ ก็สั่งซื้อหนังสือ e-book ได้นะครับ e-book ชุดแนวคิดลงทุนให้ประสบความสำเร็จ นะครับ <coughs> แล้วถ้าสั่งซื้อวันนี้นะครับ2เล่ม400นะก็คือแนวคิดการทำฟาร์มหุ้นปันผลนะครับซึ่งเดี๋ยวผมก็จะมาพูดวันนี้ด้วยนะ แล้วก็แนวคิดการทำฟาร์มหุ้นเติบโตนะเราควรจะมี2แนวคิดนี้ไว้ในหัวในสมองเรา นะครับเพื่อที่จะเป็นเมล็ดพันธุ์ทางความคิดที่จะให้ชีวิตเราไปข้างหน้า ถ้าซื้อเนี่ยผมแถมให้เศรษฐีหุ้นในเขตเมืองร้อนให้ฟรี1เล่มนะครับ แล้วก็ถ้าซื้อก่อนสิ้นเดือนนี้นะผมจะให้คลิปหนังสือเสียงฟรีอีก1คลิปเกี่ยวกับการหาหุ้นเติบโต นะครับคือรับไปจุกๆก็แล้วกันด้วยราคาแค่400อ่ะนะ ก็มีคนที่ ซื้อไปแล้วก็มี feedback มาผมพอดีไม่ได้ทำเอา present มาก็คือ feedback ตอบรับดีแหละนะเขาก็ขอบคุณว่าที่ให้แนวคิดนะครับผมคิดว่าแนวคิดในการที่ ลงทุนเนี่ยควรจะเป็นเมล็ดพันธุ์ทางความคิดของคนไทย ทุกคนเลยนะครับเพื่อที่จะทำให้ประเทศชาติบ้านเมืองก้าวไปข้างหน้านะเดี๋ยวเรามาต่อเรื่องของเรานะครับ ก็ การลงทุนแบบหยอดกระปุกคืออะไรนะครับ การลงทุนแบบหยอดกระปุกเนี่ยเอาเร็วๆสั้นๆ จะได้เนื้อหาใจความเนาะก็คือคล้ายๆว่าเราซื้อสะสมไปเรื่อยๆนะสะสมไปเรื่อยๆ อย่างผมตอนนี้ซื้อหุ้นโรงพยาบาลตัวหนึ่งนะครับ ซื้อมาแบบสะสมมาเรื่อยๆ นะครับ ซื้อไปซื้อมาเนี่ยผมมีหุ้นโรงพยาบาลตัวเนี้ยเป็นมูลค่า กว่า 2 ล้านบาทนะเฉพาะหุ้นโรงพยาบาลตัวนี้ตัวเดียวนะ ด้วยการที่ผมใช้ซื้อทีละพันหุ้นบ้าง ซื้อทีละ ค่อยๆซื้ออ่ะนะมูลค่ามันก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ประกอบกับว่า ราคาก็ไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่หรอกนะ แต่ว่าได้เงินปันผลค่อนข้างดีนะ ก็คือประมาณสัก 3% นะครับ อย่างเงี้ยผมมองการลงทุนระยะยาว หุ้นลงผมก็เฉยๆ ผมดีใจด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าผมจะได้ซื้อเพิ่มนะ เพราะว่าผมก็พยายามที่จะ active ทำงานหาเงินนะครับ แล้วก็ active ในเรื่องของเงินปันผลนะครับที่ได้มานะจากการลงทุนผมขออนุญาตให้ดูเงินปันผลนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นเงินปันผลของผมนะครับของจริงนะครับ ที่ผมทำได้นะ ด้วย 1 พอร์ตนะ อันนี้เป็นตัวอย่างของพอร์ตเดียวนะครับ ก็คือตอนนี้เงินปันผลในปี 2023 เนี่ยก็คือตกเฉลี่ยเฉพาะพอร์ตเดียวผมจะมีการลงทุนทั้งหมด 3 พอร์ตนะ อันนี้พอร์ตเดียวนะครับ มีพอร์ตภรรยาอีกพอร์ตหนึ่งแล้วก็พอร์ตส่วนตัวอีกพอร์ตหนึ่งแล้วก็พอร์ตคือพอร์ตส่วนตัวมี 2 แล้วก็มีพอร์ตภรรยา 1 อนาคตก็จะทำพอร์ตของลูกด้วย ตอนนี้พอร์ตของลูกจะเป็นสลากออมทรัพย์นะครับ ก็ต่อไปอนาคตอาจจะเปลี่ยนเป็นหุ้น นะครับ พอร์ตนี้ผมทำเงินปันผลได้ประมาณ ปีละ ตอนนี้ปัจจุบันก็คือประมาณปีละล้าน ล้านสามล้านสี่นะครับ ก็ปันผลต่อเดือนก็ตกอยู่เฉพาะพอร์ตนี้ก็คือ 100,000 กว่าบาทต่อเดือน นะครับ แล้วถ้าผมยังทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ มันจะเกิดการ snowball นะครับ ภายในปี 2030 เนี่ย พอร์ตนี้จะทำเงินปันผลให้ผมประมาณ 2.8 ล้านนะครับ แล้วก็ปันผลต่อเดือนจะอยู่ที่ 200,000 230,000 240,000 นะ ฟังดูเหมือน โอ้โห ไม่น่าเป็นไปได้นะ แต่ว่ามันถูกหยอดกระปุกนะ ถูกทบต้นมาตั้งแต่ ปันผลต่อเดือนแค่ 75 บาทต่อเดือนเท่านั้นเอง นะครับ <coughs> เดี๋ยวผมมาลงรายละเอียดอันนี้ในคลิปหลังๆแล้วกันนะครับ เพื่อไม่ให้มันยาวเกินไปนะ เก็บคำถามเอาไว้ก่อนนะ อ่ะทีนี้มาดูนะครับ การลงทุนแบบหยอดกระปุกนะครับ ก็คือมองเป็นการลงทุนระยะยาวแต่ว่าจริงๆ ถ้าใครอยากจะเรียนรู้วิธีการทำฟาร์มหุ้นปันผลแบบพอร์ตเมื่อกี้ ซื้อหนังสือได้นะครับ ซื้อ 2 เล่มแถม 1 เล่ม แล้วแถมคลิปเสียงให้อีก 1 คลิป หนังสือเสียงให้อีก 1 คลิปนะครับ ก็ inbox มาได้เลยนะครับ ก็จะมีเลขบัญชีอะไรก็เรียบโอนเงินเรียบร้อยแล้วผมก็จะจัดส่งให้ทางอีเมลนะครับ อ่ะทีนี้มาดูนะครับ มองการลงทุนระยะยาวนะครับ มองให้เป็นการลงทุนระยะยาวให้ได้ นะครับ ผมไม่เห็นใครที่ลงทุนระยะสั้นแล้วร่ำรวยจริงนะ ก็อาจจะร่ำรวยแต่ว่าพอถึงจุดหนึ่งก็จะต้องคืนตลาดนะ <laughs> คืนตลาดนะครับ ส่วนการลงทุนเนี่ยเราจะลงทุนอะไรจำเป็นต้องเป็นหุ้นไทยไหม เดี๋ยวเราจะมาค่อยๆคุยกันไปเนาะเป็น ผมขอนิดนึงแล้วกันนะ ขออนุญาตนะครับ นายแว่น Talk ขอนิดนึงนะครับ จะได้รู้ว่าเอ้ยนี่มันเป็นนายแว่น Talk นะครับ เพราะว่าผมต้องการจะทำรายการอย่างเงี้ย นะ ถ้าใคร คิดว่ารายการนี้มีประโยชน์นะ นายแว่น Talk เนี่ย ช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำรายการไปเรื่อยๆ นะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำรายการไปเรื่อยๆนะ ถ้าไม่มีคอมเมนต์หรือว่าไม่มีกดไลค์กดแชร์ Subscribe อะไรเงี้ย ผมก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ย มันดีจริงไหม <laughs> มันเป็นความต้องการของคนฟังไหมอะไรอย่างเงี้ย นะครับ แล้วก็จริงๆผมก็ รับบรรยายด้วยนะ ถ้าใครหน่วยงานไหนติดต่อมา inbox ได้นะครับ ผมรับบรรยายนะครับ ก็สามารถที่จะติดต่อมาได้นะ หรือว่าจริงๆผมมีหนังสือเล่มก็มีหนังสืออีบุ๊กก็มีนะ แต่ว่าอยากให้อุดหนุนอีบุ๊กนะครับ เพราะว่ามันจะเข้าทางเพจโดยตรง นะครับ คือเพจผมเนี่ยจะมีทีมงานอยู่ประมาณ 3-4 คน ซึ่งแต่ละคนเป็นฟรีแลนซ์หมดเลยนะครับ ก็ยังเป็นอายุไม่มากนะครับ บางคนเพิ่งแต่งงานนะ ก็คือหมายความว่าเขาหารายได้เสริมนะ รายได้ที่ผมได้จากตรงนี้ ก็คือส่วนหนึ่งก็จะเป็นของน้องๆเหล่านี้แหละนะครับ ก็ถ้าอยากสนับสนุนกันก็ นี่ซื้อหนังสืออีบุ๊กก็ได้ <laughs> นะครับ หรือว่าสมัครเลี้ยงกาแฟก็ได้นะ หรือว่าฟินสับก็ได้ฟินสับนะฟินสับ เดี๋ยวผมค่อยเล่ารายละเอียดในคราวหลังแล้วกันเนาะมาต่อนะครับ การลงทุนแบบนี้เราต้องมองว่ามันเป็นน้ำซึมบ่อทรายนะ น้ำซึมบ่อทรายก็คือค่อยๆไปเรื่อยๆ ไม่ได้หวือหวาอะไร นะครับ แล้วก็เราจะมุ่งเน้นที่เงินปันผล นะครับ เราจะมุ่งเน้นที่เงินปันผลมากกว่าส่วนต่างราคาหุ้นนะครับ ผมเป็นคนที่เป็นข้าราชการเงินเดือนแค่ 30,000 ตอนสตาร์ทใหม่ๆ 23,000 อ๋อไม่ใช่ตอนสตาร์ทใหม่ 10,000 กว่า <laughs> 10,000 กว่า แล้วเงินเดือนสุดท้ายที่ลาออกมา 40,000 45,000 นะครับ เงินเดือนสุดท้ายที่ลาออกมา ผมยังสามารถที่จะทำพอร์ตได้นะ ก็แปลว่า มันเป็นอะไรที่ทำได้ แต่ถามว่าง่ายไหม ผมตอบเลยไม่ง่าย <laughs> มันต้องอาศัยความอดทน ต้องอาศัย เวลาเนี่ยบางคนอดทนรอคอยไม่ได้ไง แบบเหมือนเด็กที่ คล้ายๆว่ากินลูกอมกินขนมอะไรเงี้ยรอไม่ได้ นะ มันเป็นการลงทุนแบบน้ำซึมบ่อทราย เราเน้นที่เงินปันผลมากกว่าส่วนต่างราคาหุ้นนะครับ แต่ว่าบางทีหุ้นมันมาไง ส่วนต่างราคาหุ้นมันก็เยอะ แต่เราไม่ได้คาดหวังตรงนั้นเป็นหลักนะครับ ซึ่งก็ เขาเรียกว่าอะไร นะผมก็ <laughs> อาจจะอายุสูงอายุจะพูดอะไรผมก็ลืมไม่อะไรผมพูดไปก่อนแล้วกันเนาะ ก็คือเก็บสะสมไปเรื่อยๆนะครับระยะเวลาเนี่ยก็คือ10ปี20ปี30ปีส่วนของผมใช้เวลา ทั้งหมด14ปีนะ14ปี นะครับตั้งแต่ปี2010ถึง13ปีนะครับถึงได้เงินปันผล ระดับนี้ได้นะแต่ว่าไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำได้ทุกคนนะ ไม่ใช่ว่าจะทำได้ทุกคนนะครับ หมายความว่าผมทำได้เพราะว่า ผมอาจจะ เดี๋ยวผมค่อยๆคุยไปแล้วกันนะค่อยๆคุยไปดีกว่าเนาะแล้วผมบอกเลยว่าผมทำได้จากหุ้นไทยนะครับหุ้นไทยนะ ไม่ใช่หุ้นต่างประเทศแต่ว่า ผมคิดว่าอนาคตเนี่ยผมจะต้องซื้อหุ้นต่างประเทศแล้วนะ ก็จะสัดส่วนในพอร์ตก็จะมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ตอนนี้อาจจะยังเป็นส่วนน้อยไม่ถึง 5% นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาต่อเนาะ ก็เก็บสะสมไปเรื่อยๆนะครับ10ปี20ปี30ปีนะ แล้วเดี๋ยวผมจะมาค่อยๆพูดว่าปัจจัยพื้นฐานของประเทศไทยเป็นยังไงเนาะ แล้วก็อนาคตคืออะไรแล้วก็ต่างประเทศ ประเทศไหนน่าไปน่าลงทุนโดยที่ราคาหุ้นอาจจะยังไม่สูงนะก็ ขอให้ติดตามกันไว้กดไลค์กดแชร์กันเยอะๆคอมเมนต์กันเยอะๆนะผมจะได้ทำออกมานะครับ แล้วก็ผมก็ใช้กฎ72นะครับแล้วก็การทบต้นนะครับกฎ72คืออะไรกฎ72คือถ้าสมมุติว่าเราทำผลตอบแทนได้ 10% ต่อปีเราเอา10หาร72เราจะใช้เวลา 7.2 ปีในการเพิ่มเงิน1เท่าตัวนะครับหมายความว่าสมมุติเราเริ่มต้นด้วยเงิน 100,000 เงินมันจะกลายเป็น 200,000 ภายใน 7.2 ปีถ้าเราทำผลตอบแทนได้ 10% นี่เขาเรียกว่ากฎ72นะเดี๋ยวผมขอเอาไว้ลงรายละเอียดต่อนะอันนี้ผมก็จะพูดเป็นคร่าวๆไปก่อนเนาะ แล้วก็อาศัยการทบต้นเป็น snowball ก็คือมันจะหมุนเป็นลูกกลมขึ้นเรื่อยๆนะถ้าใครไม่มองไม่เห็นภาพการทบต้นผมขออนุญาตกราฟนี้เลยนะ ผมปิดนี้จะได้เห็นชัดเนาะ ก็กราฟเนี่ยเราจะเห็นว่า ถ้าเราทำผลตอบแทนได้ 5% เนี่ยเราเริ่มต้นด้วยเงิน 100,000 นะครับแล้วเราเติมเงินเข้าไป นะครับอีก 100,000 ทุกๆปีเนี่ยเงิน 100,000 มันจะกลายเป็น3ล้านภายใน20ปีนะถ้าเราใช้ได้ผลตอบแทน 5% ถ้าเราได้ผลตอบแทน 10% เนี่ย มันจะเป็น5ล้าน7นะครับ5ล้าน7นะครับถ้าเราได้ผลตอบแทน 15% นะครับ มันจะกลายเป็น10ล้านนะภายใน20ปีนะเยอะไหม <laughs> เยอะนะเขาเรียกว่ามหัศจรรย์แห่งการทบต้นนะครับ โอ้ถ้าเราได้ 20% นะมันจะกลายเป็น18ล้านครับ บางคนบอกว่า พี่มันฝันหรือเปล่ามันจริงไหมอะไรเงี้ย ก็ผมบอกว่าสิ่งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนแน่นอน นะภาพที่เห็นเนี่ยแต่ว่าขอให้เก็บภาพนี้ไว้ในหัวคุณ โดยเฉพาะเด็กๆรุ่นใหม่นะรุ่นที่เพิ่งเริ่มทำงานเริ่มอะไรเงี้ยเก็บภาพนี้เอาไว้ในหัวนะครับเก็บเอาไว้นะเก็บเอาไว้ เชื่อผมนะครับแล้วอนาคตคุณจะต้องมาขอบคุณผมนะครับ ถ้าคุณทำตามนี้นะ ผมเชื่อว่าจะต้องมาขอบคุณแน่นอนถ้าคุณไม่ไปเล่นหวือหวาไม่ไปเก็งกำไรมากเกินไป นะครับลองดูนะผมขอทิ้งท้ายด้วยภาพนี้กันละกันเนาะเผื่อว่าอ่ะแล้วก็อย่าลืมนะครับเช่นเคยนะ <laughs> สนับสนุนกันนะ ก็สามารถที่จะ ซื้อหนังสือ3เล่ม2เล่มแถม1เล่มนะครับ นี้ได้นะติดต่อ inbox มาได้เลยนะครับไม่ต้องเกรงใจนะแล้วก็จริงผมมีพอร์ตด้วยนะครับก็ผมมีพอร์ต Running for Growth นะครับก็เติบโตไปกับกลุ่มอุตสาหกรรมในอนาคตนะครับพอร์ตนี้ผมทำอย่างถูกต้องทุกอย่างนะครับตามกลตทุกอย่าง จัดทำจริงๆผมไม่ได้เป็นคนจัดทำเป็น FINNOMENA แต่ว่าผมเป็นการ consult แล้วกัน consult นะครับ ก็ถ้าใครสนใจพอร์ตนะครับ สแกนเลยนะครับ สแกนเลยนะ ตามที่ QR code นี่เลยไม่ต้องเป็นห่วงว่ามีอะไรเป็นของ FINNOMENA นะ ถ้า ไม่แน่ใจไม่อะไรก็สามารถที่จะไป search Running for Growth FINNOMENA ในเว็บลงทุนได้ตามเว็บไซต์นะครับ นี่คือผลตอบแทนของ Running for Growth นะครับ ก็คือทำได้ตั้งแต่ ก่อตั้งมาเนี่ย ซินนะครับ ตั้งแต่ก่อตั้งมาเนี่ย 40.5% นะครับ 40.5% ในหุ้นไทยล้วนๆนะครับ ใครบอกว่าหุ้นไทยไม่มีอนาคตไม่ดีเนี่ย ผมคนหนึ่งแหละที่จะเถียงนะ <laughs> เพราะว่าผม ประสบความสำเร็จได้จากหุ้นไทยนะครับ โอเคนะครับ ลองดูนะ ลองสแกนดูนะครับ ก็สแกนลงทุนได้เลยเริ่มต้นได้นะครับ สแกนก่อนศึกษาก่อนก็ได้นะครับ ไม่ต้องรีบ นะครับ แต่ว่าถ้าจะลงทุนก็ลงทุนได้เลย รู้สึกขั้นต่ำตอนนี้ยัง 500,000 อยู่นะ 500,000 บาทนะครับ แต่ถ้าต้องการความรู้นะ ก็มาซื้อหนังสืออีบุ๊กกับผมได้นะครับ ก็คลิปนี้เท่านี้เนาะ ผมขอทิ้งท้ายด้วยภาพนี้แหละนะ การทบต้นนะครับจำเอาไว้จำไว้ในหัวก่อนนะ แล้วสิ่งนี้จะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีประสบความสำเร็จ ถ้าคิดว่ามีประโยชน์กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับ เป็นกำลังใจให้กัน สวัสดีครับ